พัดลมย่ำหนาวแม่บอกดอกลามันหนาวแม่อยากได้เครื่องทำน้ำอุ่นแม่ขี้ข้านต้มน้ำอาบ
เอ้ยเครื่องทำน้ำอุ่นเราก็มีนะคะคุณยายนี่ค่ะ
เบิ่งมันมาไข่แต่มันมาไข่ เครื่องทำน้ำหุ่นยี่ห้ออีหยังบู
โตฮิมา
บอกเคยได้ยินดอก
ไม่เคยฟังเพลงเหรอคะโตฮิมานำผิงที่นี่
มึงไหนมาจากใส
น้ำท่วมอุบลมันลอยมา
เมียนบบูบ่แม่นไหนมาจากหลวงพ่อที่ขางหมอก็เขียนว่าอุทิศเด
เอาไหมคะ อุรุเถพ่อมึง
อีนี่รอด่าพ่อกูได้บุญเนาะ
พ่อใหญ่มึงตายอุทิศแก่พ่อมึง
อ๋อ พ่อมึงตาย
อย่าบอกหนูมันจะสูญนะคะเอาไหมคะคุณยายคะ
ยี่ห้อนี่อยู่เงินแม่กับมีหลามุตัวไข่ผู้อื่นสามแม่เฝ้าน้ำม้วนน้ำข้วยน้ำหลุมน้ำหลาน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยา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 ยเสียหน่อยค่ะเสียหน่อย
อีหลา ไม่
โอ้ยมือนี่มันคือฝนที่ตกใช่ปะ
มันมันมันฝนสิตก
มันก็คืมคือกวนแต่เพิ่น
มันเป็นน้ำแว่นตาดำเจ้า
เหรอ
เป็นอย่างนี้จะกล้าใส่แว่นตา
เอาก็ใส่แหละเนาะ อายคน บางอาย
ไอ้เฮ็ดหยัง
อายตัวผู้ใดก็ว่าคือลิง
โอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย
เอาเป็นหยังอีก
ย่างขาพลิกลงหลุมอยู่หันน่ะ โอ้ย เจ็บเจ็บเจ็บลูก ม
อืม
ันเป็นน้ำน้ำหนักหลายนี่บ่หือ เจ้าว่าข่อยอ้วนบ่
บ่อ้วนได้ล่ะพอดี
พอดีบ่
อืม
เออ ข่อยหิวน้ำไหมอุ้มข่อยไปตู้เย็นนะ
ฮะ นั่งถ่ายอยู่นี่ละซะ อุ้มตู้เย็นมาสิบ่ง่ายกว่าบ่
อุ้มตู้เย็นมาง่ายกว่า เฮ้ย โอ้ข่อยบ่เจ็บ